ขอต้อนรับสู่ช่องดูดวง Channel ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม หากท่านใดปฏิบัติตาม ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงอวยชัย ให้มั่งคั่ง ร่ำรวย ถูกหวย3ตัวตรงๆ คิดหวังสิ่งใด จงสำเร็จดังปรารถนาทุกประการเทอญ เจ้ามือหวยเดือด 3 ราศีได้เฮลั่น ดวงดีถูกโฉลกรับทรัพย์ จะได้จับเงินหลักล้าน จะเป็นท่านที่เกิดราศีไหนบ้าง เชิญไปรับฟังพร้อมๆกันค่ะ อันดับหนึ่ง ชาวราศีมังกร ดวงการงานจะดีขึ้น การติดขัดจะถูกแก้ไขได้ เพียงแต่เราอย่ามัวไปพัวพันกับปัญหา รีบแก้รีบจบ เอาพลังมาเดินหน้าต่อดีกว่า แถมจะมีโอกาสใหม่ๆ ให้สร้างสรรค์ผลงาน ซึ่งจะมีแนวคิดริเริ่มที่เกิดความก้าวหน้าในตำแหน่งหน้าที่ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอีกด้วย ส่วนการเงินของคุณไปได้สวย เพราะคุณหาเงินเก่ง ทำให้มีเงินเก็บ ฐานะทางการเงินมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น มีทรัพย์สินก้อนโต มีเงินเก็บในบัญชีหลักแสนถึงหลักล้าน ช่วงนี้ดวงการเงินเลิศ มีเงินไหลนองทองไหลมา ดวงความรัก คนโสด พบรักปุบปับจากใครบางคน นอกจากบุคลิกดีแล้ว ความเชื่อมั่นตนเองจะเพิ่มทำให้มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น ส่วนคนมีคู่ ช่วงนี้รักมีสองอย่าง คือดูเจิดจ้าหรือใจร้อน ถ้าใจร้อนอาจจะทำให้คุณนั้นหมดเสน่ห์ได้ ดวงสุขภาพแข็งแรง มีชีวิตชีวาขึ้น ข้อควรระวัง สิ่งที่ทำอยู่นั้นจำเป็นจะต้องมีความอดทนอดกลั้น ไม่วู่วามโดยเด็ดขาด หากใจร้อนหรือหวังผลเร็วเกินไป อาจจะเกิดข้อผิดพลาดได้ เคล็ดลับเสริมดวง เสริมดวงชะตาเพื่อให้ประสบความสำเร็จและสมหวังในสิ่งที่รอคอย ควรแขวนโมบายโลหะ6หลอดในทิศตะวันตกเฉียงเหนือของบ้านจะส่งเสริมดวงชะตาท่านได้ อันดับ2 ชาวราศีเมถุน ท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ดวงชะตาทางด้านการงาน ดวงมีโอกาสที่มีสิทธิ์เลือกเส้นทางในการประกอบอาชีพ ช่วงนี้มีเส้นทางใหม่ๆ ทำให้เกิดแรงบันดาลใจในการประกอบอาชีพมากยิ่งขึ้น หยิบจับอะไรก็เกิดผลสำเร็จ เป็นเงินเป็นทอง ลองเริ่มหางานใหม่ จะมีโอกาสได้ดีในช่วงกลางเดือนนี้ ดวงการเงิน กระแสการเงินหมุนเวียนดีมาก มีเงินไหลเข้ากระเป๋ารัวๆ แถมมีข่าวดีให้ฉลอง สามารถจับจ่ายเข้าสังคมได้ดีอีกด้วย มีเงินเดือนเพิ่มมากขึ้น รายได้หรือผลกำไรจากการค้าการขายมีเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย ช่วงนี้ ดวงความรัก คนโสด รักใครชอบใครให้บอกไป มีโอกาสสมหวัง ส่วนคนมีคู่ ใกล้ชิดกันเข้าไว้ พูดสิ่งดีๆ อย่าใจร้อน แล้วรักจะดีขึ้นเอง ดวงสุขภาพ สุขภาพแข็งแรง เพราะดูแลสุขภาพดี ทำให้คุณนั้นมีร่างกายที่แข็งแรงมากยิ่งขึ้น ข้อควรระวัง หมั่นดูแลตัวเองให้ดี และเสริมทักษะความสามารถ จะทำให้คุณนั้นสามารถแข่งขันได้อย่างชัยชนะ เคล็ดลับเสริมดวง เสริมดวงชะตา เพื่อให้มีสติปัญญา และความขยันหมั่นเพียร ควรปรับสภาพแวดล้อมในบ้าน หรือที่ทำงานให้มีแสงสว่างเพิ่มมากยิ่งขึ้น อันดับ 3 ชาวราศีธนู ราศีธนู ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 13 มกราคม ดวงการงาน การงานดี เป็นช่วงเกิดความสำเร็จทางหน้าที่การงาน ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือเฉลิมฉลองความก้าวหน้า โอกาสดีๆมีเข้ามาแล้ว ให้คุณนั้นสามัคคีร่วมมือกัน แล้วงานจะสำเร็จไปได้ด้วยดี แถมมีคนคอยช่วยเหลือ ทำให้หน้าที่การงานมีโอกาสไปได้ไกลกว่าเดิม ดวงการเงิน หาเงินเข้าได้ดี มีโอกาสที่ลดภาระค่าใช้จ่ายลง มีรายรับเพิ่มมากขึ้น หากใครกู้ยืมเงินจะผ่านฉลุย แถมช่วงนี้หาเงินได้มากกว่าช่วงที่ผ่านมา มีโอกาสรับทรัพย์หนัก การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง มีลุ้นรางวัลใหญ่ จะได้ยิ้มหน้าบาน ช่วงนี้มีโอกาสรวยเละ ดวงความรัก คนโสด พบรักจากการออกไปทำความรู้จัก คนที่อยู่ใกล้บ้าน ใกล้ที่ทำงาน มีโอกาสมาก คนมีคู่ ความสัมพันธ์ดี แถมมีโอกาสได้เฉลิมฉลอง หรือมีเวลาให้กันมากยิ่งขึ้น เป็นคู่ที่รักกันดี ดวงสุขภาพ แข็งแรง แต่ระมัดระวัง อาจจะลื่นล้มได้ ข้อควรระวัง ควรมีวินัยในตนเองให้มาก โดยเฉพาะหน้าที่การงานจะต้องรับผิดชอบให้ดี มิฉะนั้นอาจจะถูกตำหนิจากคนรอบข้างได้ เคล็ดลับเสริมดวง เสริมดวงชะตาให้ได้รับการสนับสนุนจากมิตรสหาย และจะมีโชคลาภ ควรวางของประดับที่ทำด้วยโลหะในทิศตะวันตกเฉียงเหนือของบ้านจะถูกโฉลกมาก ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย หมั่นใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ